หวัดดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ มีหยังให้เบิง อยู่ในจานนี่อยู่ในถาดนี่ มีหยังให้เบิงพี่น้อง เอาให้ทายว่ามันหยัง ทายถูกบ่ สิเฉลยแล้วเด้คันบ่ทายนี่ แทนแทนแทนหุ่นข่อย ทุเรียน6 กิโล กินให้มันเบิด นี่หลายคักหลายแน่ อยากหลายมักทุเรียนซื้อมามันคักๆเลยเบิด800 6 กิโลว่าซั่นว่าโลละ130มากินนำกัน คอยเบิ่งว่าสิกินเบิดบ่ โซโล่โซโล่ เอาถาดไว้ใส่หือไว้นี่บ่หือ <laughs> เอาถาดไว้เนี่ย เอาโซโล่โซโล่ กินเบิ่งดูมันสิเบิดบ่ เอาผู้ใดก่อนวะ มากินนำกัน6 กิโล กินเบิ่งว่ามันสิเบิดบ่โซโล่โซโล่ <laughs> เป็นไงอ่ะ ฮะ
หวาน
สุดยอด ขี่รถตะเวนหาซื้อหมักทุเรียนหิวคักหิวเนี่ย หิวคักกว่าแม่ลูกอ่อนอีก แซ่บมาพี่น้อง เบิ่งมันสิเบิดบ่ เก็บไว้ให้ลูกสาวจักหน่อยแหน่ มากินนำกัน มื้อนี้เป็นเจ้าภาพ เลี้ยงหมากทุเรียนนี่ผู้อยู่ข้างสองคนนี่กินบ่เว้าบ่จา มื้อนี้เป็นมื้อครบวัน เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ครบ6 ปีวันที่9ครบ6 ปีนี้วันที่9เดือน7ก็เลยเลี้ยงหมากทุเรียน800มากินนำกัน กินบ่ทันเขา เขากินเบิดนี่จ้า เก็บไว้ให้ฟังหน่อย เอาถุงมาใส่ เอาเด้อผู้ใด อยากกินหยังซื้อกินเลยพี่น้อง ปีหนึ่งมีเทื่อเดียวหมักทุเรียนบ่เป็นหยังดอก เดือนละ 2-3 เทื่อนี่ล่ะ อุ๊ยหมดจริงๆด้วย อันนี้เอาไว้ให้ข้าวฟ่างจักหน่อย เอา ผู้ใหญ่กินไป เบิร์ดแล้ว โอ้ <laughs> มันบ่รอเลยอ่ะข่อยคาแต่บอกมันบ่รอข่อยเลย คนละภูคนละภูเบิดแล้วเบิดแล้ว คันจักว่าเป็นหยังกัด แม่นหินเจาะบอกว่า มีหินอยู่บ่เหรอใน กรุงเทพนี่ แซ่บบ่ คือบ่ปาก
เอาไหนดีวะ
อืม
เอานี่นี่
กินข้าวอิ่มแล้วเด้นึกว่าสิกินหมักทุเรียนบ่ได้ กินได้คือเก่า <laughs> กินได้หลายกว่าเก่าอีก กัดเลยกัดเลย อิ่มแล้ว แน่นแน่นคักเบิ้ง เหลืออ้อยอเดียว อันน้อยเดียว แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
น้ำหนัก
คือคนตายอืดตายอย่าง โอเค อิ่มแล้วไม่ไหวแล้ว ขอตัวแล้วพี่น้อง ฝากติดตามนะเด้อ Patinya พาเพลิน ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Patinya พาเพลินนำเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน บ๊ายบาย